ดูเด็กๆเขาเล่นกันนะคะแม่ มาแล้วมาแล้ว <laughs> หญิงดวง หญิงดวง ว้ายโตเป็นสาวแล้วลูกยังจะปีนพี่อีก <laughs> พ่อดูว่าลูกเจ้า <laughs> โตเป็นสาวแล้วยังจะปีนพี่อีก อ้าวชายน้อย ชายน้อยกับพี่ทุ่ง อ้าว อ้าว อุ้ยอุ้ยอุ้ยดูสองพี่น้อง <laughs> เอ้าดูดูพี่เขาจะให้ปีนไหมนี่ พี่รุ่งเขาจะให้หนูปีนไหม กอดกอดกอด ไปแล้วโอ้โอ้ดูสองพี่น้องนะคะแม่ดู ดูพี่กับน้องเขา พี่กับน้องเขา เอ้า ชายน้อย เดี๋ยวโดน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 ขาหลังพี่รุ่งนั่นนั่น ว่าแล้วนั่น พี่ก็ให้เล่นด้วยดีๆดูราแม่ สองพี่น้องเออ แน่แน่ ทำพี่แรงลูก เล่นเบาๆนะชายน้อย ดาวพระศุกร์ครับเล่นเบาๆลูก ยุทธหัตถีกันแล้วค่ะแม่ มาแล้วคุณสามเลยทีนี้ ยิงดวงมานี่ลูกยิงดวงไปไหนน่ะนะ มาเด้อเด้อเออเออเร็วเร็ว ฮะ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  เร็ว ไปแล้ว โอ้โอ้โอ้ย ยิงดวงค่ะแม่ดู พี่รุ่งเรียกแล้วเด้อนี่ใครจะมาเล่นกับพี่รุ่ง พี่รุ่งเรียกแล้วนี่ ยิงดวงรีบมาเลย